สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วค่ะ ดอกหญ้าเต็มทุ่ง ที่เราเห็นสีเหลือง คือดอกหญ้าฟันสิงโตค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายประมาณบ่าย 3 โมง ได้มีโอกาสไปเก็บภาพบรรยากาศของฟาร์มวัว สายพันธุ์ไฮแลนด์ สายพันธุ์ฮกแลนด์ พิกัดอยู่ที่ลิซซี่โยเนน เขตเบรมการ์เดน จังหวัดอาเกา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ถ้าหากใครได้ติดตามคลิปของ Lert Farm จะสังเกตเห็นได้ว่า ลูกวัวโตขึ้นมากเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะมีอายุประมาณ 1 ปีแล้วค่ะ จากที่ Lert Farm ไปเก็บภาพบรรยากาศของฟาร์มนี้มาหลายต่อหลายครั้งค่ะ บรรยากาศทุ่งหญ้าสีเขียวกับวัวเต็มทุ่ง เป็นภาพที่สวยงาม สำหรับวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียส ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไป วัวก็ออกมากินหญ้าอย่างสบาย ช่วงนี้ก็เริ่มที่จะมีวัวออกมากินหญ้าที่กลางทุ่งเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะฟาร์มไหนฟาร์มไหน ขับรถผ่านไปไหนก็เจอวัวเต็มทุ่งไปหมดค่ะ ส่วนมากการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็นิยมเลี้ยงแบบธรรมชาติ เลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง ให้กินหญ้าเป็นอาหารหลักค่ะ จะมีเลี้ยงยืนคอกก็ช่วงที่ฤดูหนาว พอฤดูใบไม้ผลิ ถึงฤดูใบไม้ร่วง วัวก็จะอยู่กลางทุ่งค่ะ สำหรับฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มโคขุนที่เลี้ยงวัวแบบธรรมชาติ จะเลี้ยงวัวจนมีอายุถึง 2 ปีครึ่ง หลังจากนั้นก็จะส่งออก ส่วนตัวเมียก็จะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ ในการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่ง ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นิยมใช้ลวดไฟฟ้าในการแบ่งกั้นเขตสำหรับบริเวณเลี้ยงวัว มีการต่อสายไฟฟ้าจากคอกวัวไปจนถึงแปลงหญ้าแปลงใหญ่ ถึงเวลาช่วงเช้า วัวก็จะเดินออกจากคอก ไปกินหญ้าอยู่ที่กลางทุ่ง ถึงเวลาประมาณช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมง วัวก็จะเดินกลับเข้าคอกเอง ถือได้ว่าเป็นการจัดการบริหารที่ง่ายต่อการเลี้ยงวัว วัวสายพันธุ์ไฮแลนด์ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยมเลี้ยงกันในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ มีการจัดเป็นแฟนคลับ จัดเป็นกลุ่ม จัดเป็นชมรมสำหรับคนที่เลี้ยงวัวไฮแลนด์โดยเฉพาะ ในเรื่องของการตลาด มีทั้งขายส่ง butcher แล้วก็ขายออนไลน์ แล้วก็ขายตรงค่ะ ทาง Lert Farm ก็เคยไปอุดหนุนมา 2-3 ครั้งแล้วค่ะ ถือได้ว่าคุณภาพเกรดพรีเมียมค่ะ สำหรับแม่พันธุ์พื้นฐานที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ มีอายุประมาณ 6 ปีค่ะ ในลักษณะที่เขายาวอาจจะคิดว่ามีอายุมากนะคะ สายพันธุ์ไฮแลนด์เป็นสายพันธุ์ที่มีเขายาว แล้วก็เขางอกเร็วมากค่ะ อย่างที่เราเห็นนะคะ ตัวข้างหน้านี้ค่ะ เจ้าตัวนี้มีอายุประมาณ 1 ปีค่ะ Lert Farm จำได้มาถ่ายทำตอนนั้น เพิ่งจะมีอายุได้ 1 อาทิตย์ค่ะ ที่เห็นเป็นลักษณะวงกลมนี้นะคะ เขาได้ใส่หญ้าแห้งเอาไว้ค่ะ ก่อนที่วัวจะเดินกลับเข้าคอก ก็จะแวะมากินหญ้าแห้งก่อนค่ะ ช่วงที่กำลังมาถ่ายทำเป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ วัวก็กำลังทยอยเดินกลับเข้าคอกกันค่ะ สำหรับอุณหภูมิวันนี้ มีเมฆแต่ฝนไม่ได้ตกค่ะ สำหรับเจ้าสองตัวนี้นะคะ มีอายุประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ อีกไม่กี่เดือนก็ต้องถึงเวลาที่เขาจะส่งออกค่ะ ถึงแม้ว่าหน้าตาของเขาจะน่ารักนะคะ แต่การที่เขาเกิดมาเป็นอาหาร ทางเราก็เลยช่วยอะไรเขาไม่ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้เวลาเดินกลับเข้าคอก วัวก็ทยอยเดินกลับค่ะ แต่ก็มีบางตัวนะคะ ยังไม่อิ่มค่ะ สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะสร้างความเพลิดเพลินให้กับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จาก Lert Farm ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ